สวัสดีค่ะเพื่อนๆ วันนี้เอลีจะพามาแกะกล่องนี่เอลีสั่งู
ยูฮ
สั่งสินค้ามาดูดิ มีคนช่วย อยากจะช่วยแกะ อยากรู้ อยากรู้ว่าข้างในมีอะไร นะ สั่งสั่งอาหารเสริมมานะคะ อืม เดี๋ยวเรามาแกะพร้อมกัน เมื่อกี้เพิ่งมาถึงเมื่อกี้
ยูกู มันมี A กับเลขสองล่ะ เนี่ย A กับเลขสอง
อืม เขาบอก เฮ้ย ทำไมเขารู้ว่า A กับเลขสองเหรอ อืม
เลขสองก็เลข
เก่ง ที่ พอนี่นะคะ สั่งสินค้ามา สั่งเมื่อวานได้วันนี้นะไวมาก แล้วเมื่อกี้ฉีดไปรอบนึงแล้วนะคะ เพราะว่าช่วงนี้โควิดนะคะ ป้องกันไว้ก่อน แล้วก็ฉีดแอลกอฮอล์ก่อนนะคะ
ลากันหรือเปล่า
เด็กๆ เมื่อกี้ฉีดไปแล้วนะ รอบหนึ่งแล้วรอแป๊บนึง
ตั้งแต่แล้วทีข้างในได้ไหม
ได้เลย
อยากรู้
รู้อีก อยากรู้ โอเค เดี๋ยวจะ
รู้ก็ไปรู้ไปดิ
โอ้โห ดู มี มีคนนั่งไม่สุภาพเลย นั่งไม่สุภาพ เดี๋ยวเพื่อนๆป้าเห็นนะ
แบบนี้เปล่า
ฮะ
ต้องนั่งแบบนี้
นั่งให้มันสุภาพหน่อย
แบบนี้ น่าจะไปอัน
น่าจะเป็นอะไร โอ้โห
อย่าพูดเลยดิ
เฮ้ย ดู พูดได้ค่ะ น่าจะเป็นอะไรเนาะ เด็กอยากที่ที่เด็กอยากดูเพราะอะไร เพราะว่าอาเขาสั่งของมาให้บ่อย อ่า อันนี้นะคะ
อะไร น่ะ
เป็นอาหารเสริม
อะไร
เป็นอาหารเสริมนะคะ สั่งดีบูน สั่งดีบูนผงมากับกาสโตแลบดีท็อกนะคะ
ต้องฉีดโควิดด้วยไหม
อ่า ฉีดโควิดด้วยก็ได้อ่ะ
โควิด
อ่ะ โอ้ โอเค พอก่อน อ่า ฉีดโควิดเลย ฉีดโควิดแล้วรอก่อนนะ อืม
เอ๊ะหนูเป็นสองกอรี่หนูเป็นสองกอรี่มั่ง
อ้าว เล่นแล้ว เล่นแล้ว
เล่นแล้วเล่นแล้ว
เดี๋ยวมาดูกันนะ นี่
แล้วหนูนอนหลับนะ นี่มาส่งแล้วพี่เบอร์คอรี่มาส่งพี่เบอร์คอรี่มาส่งไปนู่นดิแอบมาดิ
เอากล่องไปเล่นแล้ว อันนี้นะคะ ที่เอรีสั่งจะเป็นดีบูนผงนะคะ อันนี้จะเป็นเสริมสร้างกระดูกค่ะ เขาเรียกว่าอะไรละ ช่วยดูแลเกี่ยวกับกระดูกข้อเข่าอะไรประมาณนี้ค่ะ กระดูก เพราะว่าแม่เขาปวดขา อันนี้จะสั่งมาให้แม่ สั่งมาให้แม่ทานนะคะ อันนี้ เป็นผง เป็นผงชงน้ำดื่มนะคะ หนึ่งกล่องเนี่ยบรรจุ
น่าจะ
บรรจุกล่องละห้าซองค่ะ อันนี้นะคะ
แต่แม่ มันจะฉีดเข้าอีกก่อน
ชงน้ำอุณหภูมิห้องปกติได้เลยนะคะ จะเป็นแบบผงผง
ไม่มีอะไรหรอก
เทไปแล้วก็จะเป็นน้ำสีออกเหลืองๆนะคะ คล้ายๆอ่ะเครื่องดื่ม เครื่องดื่มชูกำลังนะคะ อันนี้ รสชาติก็จะคล้ายๆกันนะคะ
ลาก่อน
อันนี้
อันนี้ของ
แล้วก็ตัวนี้จะเป็น
ของของ
กาสโตแลกกาสโตแลกดีท็อกเป็น อันนี้เป็นชนิดเม็ดแคปซูลนะคะ ชนิดแคปซูลหนึ่งกล่องบรรจุสามสิบเม็ดนะคะ เป็นแผงๆอยู่ในนี้ อ้าว อ้าว เดี๋ยวลาลาท่านผู้ชมก่อน อ้าว ถือ ถือ ถือดีๆ ถือดีๆ อ้าว พี่บะ พี่บัว พี่บัวถือยังไงลูก อ้าว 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 บัง บังพี่บัวหรือเปล่าคะ อ่ะ อย่าบังพี่บัว อย่าบังพี่บัว อ่ะ สำหรับคลิปนี้ อ้าว พี่บา พี่บา พี่ยาอยู่ไหน พี่บาอยู่ตรงนี้สิลูก อ่ะ พี่บามานั่งตรงนี้สิลูก อ่ะ โอเค สำหรับคลิปนี้ พูดดิ
สำหรับคลิปนี้ขอ้
คลิปนี ก็
ลาไปก่อนนะคะ
ก่อนนะคะ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามด้วยค่ะ บ๊ายบาย ส่งจูบ ส่งจูบ เอ้ย
อันนี้อยากลองแกะข้างในแล้วอ่ะ
อยากลองแกะข้างใน เดี๋ยวคลิปหน้า เดี๋ยวเรามาพาเด็กแกะข้างในกันนะคะ บ๊ายบาย
อยาก